ฮอตที่สุดและฮอตตลอดกาลเลยนะสำหรับหนุ่มคนนี้ใบ้ให้อีกนิดนึงว่าเขาคนนี้ค่ะ แจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์รู้ไหมว่าเขาเป็นใครขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตโน่ภาคินค่ะ
สวัสดีครับ
หลายๆคนคงแปลกใจว่าวันนี้เปิดตัวน้ำหอมแบรนด์ผู้หญิงแล้วเอ๊ะคุณโตโน่มาทำอะไร ดิฉันเลยอยากจะบอกว่าถ้าสาวสวยแซ่บๆอย่างเราเนี่ยนะคะ อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้หนุ่มๆต้องลุ่มหลง ต้องยอมสยบต้องรู้สึกหลง สาวสวยแบบเราต้องถามใครต้องถามใคร โตโน่ ต้องถามใครผู้ชายที่เป็นเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่จะบอกว่าผู้หญิงแบบไหน ที่จะยอมสยบให้กับเขาได้ก็ต้องถามใครคะ ถามโตโน่คนนี้เนี่ยแหละค่ะคำถามแรกเลยนะคะคำถามง่ายๆสั้นๆค่ะ วันนี้คุณโตโน่รู้สึกยังไงที่ได้รับเชิญมางานนี้ที่มีแต่สาวๆสวยๆเพียบเลย
ก็ <laughs> รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจนะครับ แต่ว่าต้องขอบคุณมากๆที่
ค่ะ
เรียกผมมานะครับ
ค่ะ
คือว่างานแบบนี้ผมรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกับงานนะครับ
แล้วเหมือนกับอะไรคะ
<laughs> เหมือนกับผมได้มาทำในสิ่งที่ผม แค่ผมได้มายืนมามองแบบนี้ผมก็มีความสุขแล้วนะครับผมก็ดีใจ
อ้าว
ครับ แล้วก็โดยธรรมชาติแล้ว ผมไม่แต่งตัวแบบนี้แน่ๆ <laughs> ต้องขอบคุณมากครับ ก็ดีใจครับเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ
ค่ะ และคำถามต่อไปนะคะมีกูรูด้าน
ครับ
personality ค่ะบอกว่าน้ำหอมเป็นปัจจัยที่ 5 ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้หญิง คุณโตโน่คิดว่ายังไงคะ
ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างผมไม่ใช้แน่ๆถ้าผมเป็นผู้ชายนะตัวผมไม่ได้ใช้น้ำหอม แต่ว่าผมคิดว่าผู้หญิง เป็นเขาน่าจะคู่กับสิ่งที่มันสวยงามอะแล้วผมว่าน้ำหอมมันก็เป็นสิ่งที่เพิ่มแรงดึงดูดให้กับตัวเขาเองนะครับ
ค่ะ
นอกจากความ เสน่ห์ในการเป็นตัวของตัวเองแล้วมีน้ำหอมมาช่วยด้วยมันก็ยิ่งทำให้น่าสนใจแล้วบางครั้งกลิ่นของน้ำหอมเนี่ยมันก็บ่งบอกความเป็นตัวเราได้มากขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ คุณโตโน่พูดอย่างนี้พวกเราหลายๆคนต้องรีบฉีดน้ำหอมเลยนะคะ
ครับ
คำถามนี้ค่ะคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้เลย คุณโตโน่คิดว่าสาวแบบไหนที่หนุ่มๆเวลาเดินผ่านแล้วต้องมองจนเหลียวหลังเลยคะ สาวแบบไหน
จริงๆผมก็เลียวหลังบ่อยๆ
อ่า
<laughs> คือผมคิดว่า ผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์ ในตัวเองครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบหรือว่าต้องอยากเป็นเหมือนใคร
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเกิดมานามสกุลอะไรทำอาชีพอะไรรวยหรือว่าจน
ค่ะ ค่ะ
การศึกษาจบระดับไหนผมว่านั่น มันไม่ได้สำคัญเท่ากับการเป็นตัวเองครับบางครั้ง ผมคิดว่าถ้าเรามีความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนผมคิดว่ามันก็สามารถดึงดูดผู้ชายธรรมดาธรรมดาแบบผมได้ครับจริงๆไม่จำเป็นต้
โอ้
องเลิศหรูต้องอะไรอ่ะครับผมแค่เป็นตัวเราก็พอครับ
ค่ะแปลว่าไม่ว่าจะเป็นใครถ้าเป็นตัวเองก็สามารถที่จะเป็น Olympia Goddess ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับความเป็นธรรมชาติผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ แล้วถ้าตอนนี้มี Olympia Goddess มาอยู่ตรงหน้าและเธอฉีดน้ำหอม OLYMPËA ลงบนเรือนผม ซอกคอ ข้อมือ และตรงตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่หัวใจ คุณโตโน่จะเลือกดมที่ส่วนไหน ส่วนไหน
เดี๋ยวนะ เขาถามผมพี่เขินทำไม คือผมขอ
หน้าแดงเลยเนาะ
ทวนถามทีนึงได้ไหมครับว่าฉีดตรงไหนบ้าง
ถ้า Olympia Goddess มาอยู่ตรงหน้าคุณโตโน่ตรงนี้เลยนะคะแล้วเธอ
ครับ แล้วทำไมไม่มาอยู่ล่ะ ผมล้อเล่นตรงไหนบ้างครับ จะมีตรงไหนบ้างนะ
ตรงเรือนผม
เรือนผม
แล้วก็ซอกคอค่ะ
ซอกคอ
ข้อมือ
ข้อมือ
แล้วก็หัวใจ
ครับ
ค่ะ จะเลือกดมส่วนไหนและ
มีคนเดียวใช่ไหมครับยืนอยู่คนเดียว
ยืนอยู่คนเดียว
ถ้ายืนอยู่คนเดียวผมคงจะ ผมคิดว่ามันควรจะเช็คหลายๆที่นะ คือหมายความว่าเราจะได้รู้ไงว่าน้ำหอมเนี่ย เวลาที่มันอยู่ตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเหมือนกันไหม
ค่ะ
ผมไม่ได้แถครับผมรู้ในความรู้สึกผมครับเพราะว่าถ้าผมจะเลือกข้อมือผมก็เสียดายซอกคอ ผมล้อเล่น คือผมไม่อยากให้เครียด คือ ผมคิดว่า ตรงไหนก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าเอาจริงๆผมก็คงไม่กล้าดมหรอก ครับผม
อ้าวทำไมล่ะคะ
ถ้าคนเยอะขนาดนี้ ครับผมถ้าคนเยอะอย่างนี้ผมก็คงไม่ดมต่อหน้าคนอย่างเงี้ยครับ
เอาใครอยากโดนดมมั่ง
เดี๋ยวครับ
คำถามสุดท้ายค่ะวันนี้ขอให้คุณโตโน่ได้ฝากผลงานสักนิดนึงตอนนี้กำลังมีผลงานอะไรบ้างที่พวกเรา สามารถติดตามได้ ค่ะ
ตอนนี้ผมก็มีละคร on air อยู่นะครับชื่อเรื่องว่าหัวใจมีเงา
หัวใจมีเงา
นะครับวันนี้แหละก็ สองทุ่มยี่สิบ ทางช่องวันนะครับส่วนอีกละครเรื่องหนึ่งก็คือเพชฌฆาตดาวโจรหรือว่าตีใหญ่นะครับเรื่องนี้ผมต้องเล่นเป็นโจรซึ่งไม่ถนัดกับตัวผมเลย นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับแล้วก็มีเพลงของวงเราด้วยวงเราชื่อว่า The Duck นะครับเพลงนี้พวกเราเขียนแล้วก็แต่งเองชื่อเพลงว่าคนเดิมครับและที่สำคัญก็ พวกเราไงครับ ครับแล้วเราก็ฝาก OLYMPËA ด้วย
ค่ะ
ครับผมจ้ะ
ก็วันนี้กลับจากงานนี้รีบบึ่งไปดูเลยนะคะหัวใจมีเงาตอน สองทุ่มยี่สิบ และอย่าลืมติดตามเพลงของคุณโตโน่ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโตโน่มากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเราแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะยังอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะคะเพราะเรามีเกมสนุกๆมาให้ทุกท่านในที่นี้ได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะวันนี้บอกได้เลยว่าแซ่บยิ่งกว่าเดิมเพราะกิจกรรมนี้เราจะเปิดโอกาสให้แฟนๆมาร่วมเล่นเกมกับคุณโตโน่ค่ะใครอยากเล่นเกมกับคุณโตโน่ขึ้นมาเลยค่ะเราให้3คนเท่านั้นเองขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเอามาแล้ว2คนแล้ว2คนแล้ว เกมกับเราเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายกติกาของเกมนี้ก่อนนะคะเกมนี้ชื่อว่าเกม Olympia Goddess ค่ะกติกาง่ายๆนะคะเราให้สาวๆสวยๆ3คนนี้ที่ขึ้นมาเป็น Olympia Goddess ของคุณโตโน่ค่ะโดยจะทำให้สาวๆเนี่ยนะคะเดินและส่งสายตาให้เหมือนกับ Olympia Goddess ที่เราจะให้ทุกท่านได้ชมในภาพยนตร์โฆษณานะคะใครทำได้เหมือนกับ Olympia Goddess มากที่สุดและใครที่ทำได้ถูกใจคุณโตโน่มากที่สุดนะคะรับไปเลยคุณโตโน่เอ้ยไม่ใช่ รับไปเลยค่ะของรางวัลนะคะจาก PacoRabanne ค่ะเอาละค่ะสาวๆคะ ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเดินมาทางนี้นิดนึง
เราไปอยู่ตรงไหนครับ
เราไปอยู่ด้าน คุณโตโน่ใจเย็นคุณโตโน่ใจเย็นเดี๋ยวได้ควงสาวแน่นอน
ผมไม่ได้ใจร้อนครับผมใจเย็นไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวให้สาวๆนะคะถือน้ำหอม PacoRabanne หน่อยค่ะ เป็นน้ำหอมรุ่น OLYMPËA นะคะ ซึ่งวันนี้ทุกคนจะได้เป็น Olympia Goddess อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ดูภาพยนตร์โฆษณากันนะคะเอาเริ่มเลยค่ะ
OLYMPËA, the new feminine fragrance by
เอาละค่ะเชิญสาวคนแรกค่ะเดินก่อนเลยค่ะทำท่าส่งสายตาให้เหมือนกับคุณโตโน่นะคะ ล้อเล่นค่ะเหมือนกับ Olympia Goddess เชิญเลยอ้าวส่งเสียงกรี๊ดหน่อยเชียร์หน่อย อ้าวตามมาติดๆด้วยคนที่สองค่ะเดินเลย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆทั้ง3คนด้วยค่ะ เชิญสาวๆทั้ง3คนตรงนี้เลยค่ะตรงกลางเวที ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนในที่นี้อยากจะรู้แล้วว่าใครกันที่ present ความเป็น Olympia Goddess ได้มากที่สุดและใครกันที่จะถูกใจคุณโตโน่มากที่สุดคุณโตโน่คะถูกใจคนไหน เดินไปควงแขนเอากลับบ้านได้เลย อ้าวคุณโตโน่ถูกใจคนไหนเดินไปควงแขนได้เลยค่ะ ลุ้นกันละ เอาละค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณคุณโตโน่มากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาสัมภาษณ์และมาร่วมสนุกกับเราค่ะขอบคุณคุณโตโน่มากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตโน่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณโตโน่ เอาละค่ะวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะกิจกรรมต่อไปบอกได้เลยว่า